มากอดเชอเชอก่อน นอนก่อน เอาเชอขี่สไลเดอร์เหรอ อู้เอาเชอขี่สไลเดอร์ทำไมเนี่ย วุ้น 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 โอ้ตื่นมาก็เล่นเลยอ่ะ ตื่นมาก็เล่นเล่นเลยอ่ะ เชอตกแล้ว โอ้ตกแล้ว เจ็บเจ็บเชอเจ็บ โอ้เจ็บเจ็บไหมเชอเจ็บไหมครับ โอ้เจ็บเป่าให้เชอก่อน โอ้เป่าให้เชอก่อนแล้วกอดกอดเชอก่อน กอดกอดก่อนครับกอดเชอก่อน เดี๋ยวเชอจะเจ็บอีกนะ พูดก่อนพูดก่อน ไม่ให้เสือลงแล้วเหรอ กูเชอเจ็บเจ็บเหรอ นะ เพราะว่ากูเชอเจ็บเหรอลูก เดี๋ยวเชอเจ็บเหรอไม่ใต้เหรอ โอ้โจโจ เดี๋ยวเสือร้องไห้นะร้องไห้ยังไงลูก โอ้ เสือร้องไห้อย่างนี้เหรอ